ตอนนี้ก็มีภาพเปิดเผยมาใหม่นะครับ เป็น iPhone สิบหก Pro สี Gold Titanium ซึ่งภาพนี้ได้หลุดมาจาก nine to five Mac นะครับ เปิดเผยภาพ iPhone สิบหก Pro แบบใส่เคสเลย เดี๋ยวเรามารอวันเปิดตัวอีกทีนะ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละ คาดว่าจะเปิดตัวมี iPhone Apple Watch แล้วก็ AirPods ใหม่ จะเป็นยังไงบ้าง รอดูกันได้เลยครับ ตอนนี้นะครับ YouTube ประกาศขึ้นราคา YouTube Premium แล้วนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ขึ้นราคาตั้งแต่วันนี้เลย ส่วนลูกค้าเก่าจะขึ้นในเดือนตุลาคมครับ จากเดิมราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน ส่วนรายปีนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนั่นเอง และสำหรับแพ็กเกจนะครับรายบุคคลแพ็กเกจครอบครัวจากราคาเดิม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบเก้า บาท และสำหรับแพ็กเกจนักศึกษานะครับราคา เก้าสิบห้า บาท ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเก้า บาทนั่นเองครับ ตอนนี้ Apple ปรับขึ้นราคา iCloud Plus เฉพาะแพ็กเกจ สอง เท หก เท และ สิบสอง เท จากเดิมแพ็กเกจ สอง เท เป็น สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ตอนนี้ปรับขึ้นเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ช่วงนี้อะไรๆก็แพง ราคาเพิ่มขึ้น ผู้บริการหลายๆเจ้าก็มีการปรับราคาขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Apple นั่นเอง ในส่วนของ iCloud ห้าสิบ จิก และ สองร้อย จิก เนี่ยราคายังเท่าเดิมนะไม่เพิ่ม ตัวที่ปรับก็คือ สอง เท กับ หก เท แล้วก็ สิบสอง เท สอง เท จาก สามร้อยสี่สิบเก้า เป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า และตัว หก เท จาก เก้าร้อยเก้าสิบ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และตัว สิบสอง เท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็น สองพันสามร้อยเก้าสิบ นั่นเอง แล้วอย่างนี้ Apple ปรับขึ้นราคา iCloud มีผลวันไหน คนที่สมัครใช้งานอยู่แล้วค่าบริการปรับขึ้นตอนบิลถัดไป ส่วนใครที่สมัครใหม่ก็ต้องจ่ายทันทีในราคาที่ปรับขึ้นเลยครับ และใครที่ไม่ได้ซื้อ iCloud Plus เพิ่มเติม เขาก็มีให้ฟรีนะจำนวน ห้า จิกเหมือนเดิมครับ ไม่คาแล้ว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series จะใช้ชิป snapdargon แปด Gen สี่ ทุกภูมิภาคครับ ล่าสุดนี้ก็มีการคาดการณ์นะครับว่าวันเปิดตัวเนี่ยจะมาในเดือนมกราปีหน้า โดยรอบนี้ Samsung Galaxy จะปรับแนวทางใหม่ไม่คาชิปแล้ว มาพร้อมกับ snapdargon เหมือนกันทั่วโลก หลายคนถามแล้วชิป Exynos จะไปไหน ตามข่าวลือนะครับเห็นว่าชิป Exynos สองพันห้าร้อย เนี่ยจะถูกนำไปใส่ในมือถือจอพับ ที่เป็น Z Fold และ Z Flip นั่นเอง ที่จะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าแทน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Z Flip และ Z Fold เนี่ยได้ใช้ชิป snapdargon มาโดยตลอด จากรายงานระบุว่าเหตุผลที่ Samsung เนี่ยตัดสินใจเลือกชิป snapdargon แปด Gen สี่ มาใช้ใน Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series ทุกภูมิภาค เพราะว่าชิปดังกล่าวมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าหลายๆด้าน เช่นการประมวลผลกราฟิก AI ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน โดยมือถือดังกล่าวนะครับคาดว่าจะเปิดตัวใน Galaxy Unpacked ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ แล้วก็จะวางขายหลังจากนั้นได้ไม่นาน สำหรับคนไหนที่รออยู่ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ตามรายงานหมิงชิคุยนักวิเคราะห์ชื่อดังระบุว่า Apple จะเพิ่มแผงกาไฟให้กับ iPhone สิบเจ็ด ทุกรุ่น และเพิ่มระบบระบายความร้อน วี ซี เพิ่มเติมใน iPhone สิบเจ็ด Pro Max เพื่อแก้ไขปัญหากระจายความร้อนที่เป็นปัญหาของ iPhone มาอย่างยาวนาน ซึ่งอาจจะมีประสิทธิภาพโดยรวมของ iPhone สิบเจ็ด ที่ทำออกมาได้ดีกว่ารุ่นที่ผ่านมาอย่างมีนัยสำคัญ สำหรับคนไหนไม่ทราบแผงกาไฟระบบระบายความร้อน วี ซี ทั้งสองอย่างนี้ ซึ่งจะทำหน้าที่กระจายความร้อนภายในเครื่องสู่ด้านนอก จะช่วยให้ชิปเซตสามารถทำงานได้อย่างประสิทธิภาพและมีความเสถียร ทำให้เล่นเกมเฟรมไม่ตกไม่เหวี่ยง นอกจากนี้ช่วยยืดอายุชิ้นส่วนภายในบางอย่างของแบตเตอรี่อีกด้วย ซึ่งการเพิ่มระบบระบายความร้อนรอบนี้ จะถูกเน้นไปที่ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เป็นหลัก แล้วก็ยังมีรายงานว่ารุ่นนี้เนี่ยจะให้แรมมาสูงสุด สิบสอง จิกเลย เป็นเพียงรุ่นเดียวของ iPhone สิบเจ็ด Series ทำให้อาจรองรับฟีเจอร์ AI แบบ On Device มากกว่ารุ่นอื่น โดยจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ สาม รุ่นหลักๆก็จะเป็น iPhone สิบเจ็ด สิบเจ็ด Pro และ สิบเจ็ด Pro Max ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็น iPhone สิบเจ็ด Air แต่ชื่อเนี่ยยังไม่เป็นทางการนะ เป็นโมเดลใหม่ที่ชูจุดขายด้านความบางเบา แล้วก็พรีเมียมด้านดีไซน์ครับ ตอนนี้มีงานเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone นะครับ ลดทันที หนึ่งพัน บาทที่ iCare ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้เท่านั้น สำหรับมือถือเพื่อนๆรุ่นไหนมาเช็คกันเลยดีกว่าครับ iPhone เอส อี สอง เอส อี สาม iPhone เจ็ด เจ็ด Plus แปด แปด Plus X แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยนได้เลย โดยตั้งแต่ เอส อี สอง ถึง แปด Plus ราคาเต็มคือ สามพันเก้าสิบ บาท ถ้าเปลี่ยนนี้ลด หนึ่งพัน บาท เหลือ สองพันเก้าสิบ บาท และ iPhone X ถึง iPhone สิบสาม ราคาเต็ม สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเปลี่ยนตอนนี้เหลือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และ สิบสี่ กับ สิบห้า ราคาเต็ม สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเปลี่ยนตอนนี้เหลือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หมายเหตุนะครับ ราคาคือราคาเต็มของแบตเตอรี่ที่รวมกับค่าเก็บบริการ ห้าร้อย บาท ราคาจึงอยู่ที่ สามพันเก้าสิบ บาท แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท และ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โปรโมชั่นนี้วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กันยายนนี้เท่านั้นนะ ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน หนึ่งทุ่ม ถ้าเข้าหลัง หนึ่งทุ่มต้องมารับเครื่องอีกวันนึงนะ หน้าร้านไม่รับจองคิวนะ ต้อง walk in ไปเท่านั้น และลูกค้าคนไหนที่บ้านไกล สามารถใช้บริการ iCare Delivery จองรถส่งสินค้าผ่านแอปมือถือ เป็นไงบ้างครับ แบตเสื่อมกันหรือยังเอ่ย และที่สำคัญนะ สามารถนำใบเสร็จของแบตเตอรี่เนี่ยไปลงทะเบียนลุ้นรับกล่องสุ่ม Mystery Box ได้อีกด้วย มานะครับสำหรับมือถือใหม่ Nothing Phone สอง เอ Plus เปิดตัวที่ประเทศไทยแล้ว รุ่นท็อป แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก ตามคาดเลยนะครับ มา สอง สี สีเทาและสีดำ ราคาเคาะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็จะเริ่มวางจำหน่ายเต็มรูปแบบในวันที่ สิบสาม กันยาที่จะถึงนี้ครับ สเปคคร่าวๆหน้าจอเป็น Dynamic โอ แอล อี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันสามร้อย nit มีรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus อัตราสัมผัส สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ชิปเป็น Dimensity เจ็ด พันสามร้อยห้าสิบ Pro ห้าจี ตัวแรมมี สิบสอง จิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กล้องจัดเต็มให้ ห้าสิบ ล้าน pixel เป็นเลนส์หลักนะ เลนส์ที่สอง เลนส์ ultra wide ห้าสิบ ล้าน pixel เช่นกัน มี โอ เอส กันสั่นรองรับ ห้าจี ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์เลย กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้า สี่ อัปเดต Android ให้ สาม ปีเลยครับ เผยภาพต้นแบบมือถือของรุ่น Xiaomi นะครับ ก่อนหน้านี้ Xiaomi ได้พัฒนามือถือไร้ปุ่ม ที่มี codename ว่า Suki คาดว่าจะเป็นรุ่น Xiaomi Max ห้า ซึ่งมีข่าวเปิดมือถือรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ล่าสุดนี้นะครับก็มีมือถือไร้ปุ่มต้นแบบอีกรุ่นหนึ่งออกมา ซึ่งใช้ codename ว่า Winsu ตามรายงานที่ระบุนะครับว่าพัฒนามาเกือบ สอง ปีที่ผ่านมาเลย แต่ว่าก็ถูกยกเลิกไปอีกรอบนะครับ ซึ่งสเปคที่เขาจัดมาเนี่ยหน้าจอให้มาเป็น แอล ที พี โอ แบบจอโค้งเลยนะ โค้ง slope ปุ่มด้านข้างไปเลยนะ ความละเอียด สอง เค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้องหน้าเนี่ยอยู่ใต้หน้าจอเลยคือซ่อนไว้ ตัวชิปเป็น snapdargon แปด Gen สอง นะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวนี้รองรับชาร์จเร็ว สองร้อย วัตต์ด้วย และชาร์จไร้สายอีก ห้าสิบ วัตต์ มีสลักคำว่า เอ็ม ไอ เอ็กซ์ อยู่ด้านล่างตัวเครื่องแล้วก็ขอบบนตัวเครื่อง แน่นอนว่าตัวนี้ไม่มีปุ่มซักปุ่มเลยครับ และปัจจุบันนี้นะครับก็มีข่าวว่า Xiaomi เนี่ยได้นำมาปัดฝุ่นใหม่ ก็คือมี codename ว่า Suki แทน แต่รุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมกับสเปคที่ดีขึ้นไม่น้อยหน้า ก็คือชิป snapdargon แปด Plus Gen สี่ มาพร้อมกับกล้องใต้หน้าจอเช่นกัน Oppo อวดดีไซน์สมาร์ทโฟนจอพับนะครับ พับได้ สาม ทบเลย ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ หลังจาก Oppo พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอด หก ปีที่ผ่านมา ปัจจุบันนี้คาดว่าสมาร์ทโฟนที่พับได้เนี่ย จะมาเป็นเทรนด์ใหม่ที่แรงในอนาคต ซึ่งเราจะเห็นตัวอย่างมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Huawei Tecno หรือตอนนี้ก็เป็น Oppo ครับ ที่มาพร้อมกับบานพับ สอง จุด หน้าจอหลักก็เกือบไร้ขอบเลย แล้วฝาหลังที่เป็นหนังวีแกน และภาพดังกล่าวดูเหมือนว่าอุปกรณ์ที่ใช้อินเทอร์เฟซ Color โอ เอส ที่ถูกปรับแต่งมาใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานแบบพับ สาม ทบ โดยมี widget ขนาดใหญ่และแถบทางลัดด้านล่าง อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ออกมา ก่อนหน้านี้นะครับ ปีที่ผ่านมา Oppo และ vivo เนี่ยอาจถอนตัวจากการตลาดสมาร์ทโฟนแบบพับได้ แต่ล่าสุด Oppo ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนะครับ แล้วก็ยืนยันกับทางบริษัท ยังมีแผนพัฒนาสมาร์ทโฟนแบบพับรุ่นต่อไปอีกด้วยครับ